ครับสวัสดีครับวันนี้เรากันอยู่กันที่หาดปึกเตียนนะครับ หาดนี้เนี่ยแนะนำว่า มารถส่วนตัวจะดีกว่านะครับ เนื่องจากว่าไม่มีรถโดยสารผ่าน ต้องเหมารถเข้ามานะครับ หาดนี้บรรยากาศดีมาก ครับ เหมาะสำหรับเล่นน้ำได้มีที่พัก มีซุ้มไว้สำหรับทานอาหารริมทะเลครับ คือหาดนี้เนี่ยจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับ หาดนี้นะครับเป็นการเล่าเรื่องราววรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีนะครับ ครับก็บรรยากาศดีลงเล่นน้ำได้นะครับ ครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ